ไอ้แผนปืนสามอะเพื่อนเราอะจะได้เปรียบแต่ว่ากลับกลายเป็นเสียเปรียบเพราะว่าพอไฟสองโดนล้วงง่ายเลยมันดิ่งขึ้นมาเลยอะ
ตีสองอะไรเงี้ยมันเป็นลูปมันคือไดมอนเฮด
ไม่จ่ายเขาทุกแก๊งนะเล่นทุกแก๊งมี story เราติดหมดนะเล่นมันได้อะไรกลับมา มันได้อะไรกลับมาแน่นอน
เลื้อนมาเปิดมามั่ว
ของเขาคนใหม่30แต่ของเขาคนใหม่เกือบ10ที่มันบอก ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะแต่ว่ามันเล่นนะมันก็คือแบบ ไม่รู้มันแพ้ชนะมันเอาเพื่อนก่อนอะมึงเห็นไหมล่ะมันทะลุมาคนสองคนอะมันก็ยอมตายเหมือนมันพีชีพอะได้ก็ดีอะไม่ได้ก็แพ้เหมือนกันก็มี เห็นมันมาเอาตรงที่ปืนเล่นเลยอะตรงที่เราเล่นหลังรถเห็นไหมมาสองสามคน
อยากได้ปืนดีๆสั่งแผนได้
เกินหมดเลย มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย มีใครเห็นบ้านหลังบ้านไหนมิลเลอร์อยู่ป่ะ
อยู่ครับพี่อยู่ครับ
อ่ะตอนที่มันมาเอาเพื่อนอ่ะมันปืนมันยังไม่ได้มาเลยมันมาแค่3-4 คนอ่ะเห็นไหมรีบเกินหมดเลยถูกป่ะ
มันส่วนใหญ่ปืนมาครับพี่
ทำไมตอนนั้นพี่ไม่เห็นปืนมาเลยนะมันกระโดดมาแบบถือไม้ถือมีดอย่างเงี้ย
ปืนมันยิงให้อ่ะผมมันเบรกให้หมดเลยใครอยู่หลังบ้านกับผมก็ทำได้
แอบเสียดายฝีมือไม้ดีนะไอ้ดีมันบ้าจัดเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกันแล้วเราก็ซ้อมกันก็ได้ หาวันซ้อม ซ้อมหนักอ่ะ
ผมสมัครแล้วนะครับลองดูได้นะครับใครอยากดู
อ่านในกลุ่มนะอ่านในกลุ่ม เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจลูกพี่เข้าใจ
เออนั่นแหละ ไอ้ที่พี่ทำมาโดยตลอดก็พออย่างนั้น
จริงพี่เกล
อ่ะอันนี้สำคัญ พูดไม่ได้น่าโก เห็นใช่ไหม ไอ้เห็นไหมตอบหน่อย
เห็น
ใครไม่ได้อยู่ในกลุ่มบ้างใครไม่ได้อยู่ในกลุ่มบ้าง
เข้าใจ
ใครไม่ได้อยู่ในกลุ่มเบื้อง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกิจลองมาเล่นปืนสับปืนดู เพราะว่าปืนไอ้ตามจริงไอ้หวังอะควรเล่นปืนเว้ยแต่หวังมันมึงขึ้นไม่ได้จริงๆหรอ
ยังพี่ยังไม่ได้ปะนี้
งั้นก็เป็นเมนปืนก็ได้ ลองดูปืน5แล้วก็ลองตีหาตี MK2 พัดดูแล้วก็ ดีถ้าเป็น MK2 พัดน่าจะเล่นง่ายขึ้นมากกว่านี้จะได้เป็นเหมือนพี่อ่ะมันเล่นง่ายจริงๆเว้ยมันเล่นง่าย ไอ้ดีอยู่ปะ
ครับ ครับ
เออดีมึงต้องกระตือรือร้นเอา MK2 พัดให้ได้นะแล้วก็ลองอ่านกลุ่มดู เพราะว่า ไอเนี้ยคือพี่ทำมาดูตลอดมันหลายปัจจัย กูว่าพวกมึงก็น่าจะรู้อะ เข้ามาก็เรื่องร้านก็
ผมไม่ท้ออยู่แล้วครับ
ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเล่นได้แต่อยากให้รัดงัด
แพ้กี่ครั้งผมก็อยู่นี่แหละ
งัดร้านใหญ่มากกว่า
ผมไม่ไปไหนหรอกยกเว้นผมไปทำงานอะ
มันได้ของคุ้มกว่า อ่ะโอเคเราจะเล่น story แค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์โอเคไหมวันละ story
โอเค
โอเคครับพี่
โอเคครับพี่
เออ ส่วนวันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็เป็นวันของแก๊งไป
ดีเลยพี่
จะลาก็ได้ลาก็บอกก่อน แต่ไม่ใช่มึงลากันหมดนะ เออแบบว่า5-6 คนนะผมแบบมึงหายไปอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยอย่างนั้นคือต้องหยุดเลย เล่นไปแพ้เพราะว่าพวกนั้นมันมาครบสล็อต แค่25 คนเองอะมันเล่นง่ายอะ
03ครับ
เออพี่ครับขอถามได้ไหม แบบหากเกิดมีฉุกเฉินแบบวันจันทร์ถึงพฤหัสมี story อย่างเงี้ยพี่ แล้วแบบสมมติว่ามีคนออกสล็อตแล้วจะกลับเข้ามาอย่างงี้ต้องเสียตังค์ไหมครับ
มัน เสียครับเสียทุกกรณีเลย
โอเคโอเคครับพี่ เท่าไหร่ครับตอนนี้เท่าไหร่นะครับ
ก็ 3M ไง
โอเคครับ
3M เพราะพี่ต้องเจ็บเพิ่ม M 1แค่นั้นเนี่ย ความจริงมัน 4M ต้องเอาเขาออกแก๊งหรือเอากลับเข้าแก๊งเขาอีก ไปกลับอ่ะ
เอ้ยเสนอนี้ได้ไหมพี่
โอเคพี่
คนที่มาแทนอ่ะผมอยากแบบให้พี่คัดมาแล้วแบบเผื่อแบบใครอยากเล่นอะไรเงี้ยให้มันเป็นสำรองเราเองเลยอ่ะ
คือยังไงนะคนที่มาช่วยเราเหรอ
ไว้สลับอ่ะ ใช่ครับพี่ไว้สลับเป็นแบบของเราเองเลยอ่ะ
มันก็ต้องหาครับมันก็ต้องหาเพราะว่าเขาก็อยากเล่นเหมือนเราอะสมมุติว่ามิลเลอร์แบบเป็นตัวสับใช่ไหมมิลเลอร์ไม่อยู่ปุ๊บ
นั่นแหละครับพี่ อ่าครับ
มิลเลอร์แบบว่ามีคนมาสับแทนเองแล้วมันอยู่เป็นเดือนอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ขาดเลยอะ
เข้าใจครับพี่
เออเอง
ก็ต้อง
ก็ต้องรอเปื่อย
รอตามนั้น
มัน เออ ก็อยากได้แบบนั้นตอนแรกพี่ก็จะทำแบบนั้นแหละแต่ว่าแบบ มันหายาก ก็คือมันบางคนมันไม่ได้คิดเหมือนเราไงก็ไม่ได้อยู่ในแก๊งกูก็จะมาทำไมก็มาแบบ2-3 วัน ที่เหลือก็แบบไม่มาละ ถูกไหมล่ะ มันคิดอย่างนั้นกันอยู่แล้ว มันไม่ได้อยู่ในแก๊ง
สเต็ปโหดครับผม
ถามว่าเล่นดีไหมแล้วก็ดีดี
สเต็ปโหดวิน
60 70 แต่มันยังไม่ดี100
อยากซ้อมอ่ะ
แต่ว่าอันไหนง่ายอันไหนเล่นง่ายสุดพี่ว่าไอ้แผนปืนสามอะ ปืนสามกับขวาหนึ่งอะ
อืม
ที่เราไปซ้อมอะดีจำได้ไหมจะมีโออาพี่อยู่ขวาหนึ่งกระบอก
อ่าใช่
โอโซนกลางโอโซนเล่นกับดีก็ได้แล้วปล่อยขวาไปเลย อย่างนั้นก็ได้มันก็อยู่ที่ปืนด้วยปืนบางทีเพื่อนเราอ่ะจะได้เปรียบแต่ว่ากลับกลายเป็นเสียเปรียบเพราะว่าโดนยิงถูกไหมเออมันขึ้นอยู่ที่ปืนด้วย พี่ก็ อาจจะวันนี้ก็อาจจะเล่นไม่ดีเหมือนกัน ไม่อาจจะแหละ พอไฟสองโดนล้วงง่ายเลยมันดิ่งขึ้นมาเลยอะ ไอแผนของไอยักษ์อะ ออกขวาไม่รู้ว่าออกขวากันหมดไหมเมื่อกี้นะ แต่รู้ว่าวอหายเร็วตอนออกขวาใช่ปะ
ล้มเดียวอะผมกับพี่ต๊อดล้มเดียว
ใช่ล้มเดียวปุ๊บ
ล้มเดียวรู้เรื่อง
ล้มเดียวปุ๊บล้มก็จริงไว้แต่เพื่อนหายตอนเราล้มอะก่อนกูจะตายกูดูวอเหลืออยู่15 16ตอนเปิดทางขวา ตอนมันซ้ำพี่อะพี่ก็ดู
ก็เขาพูดถึงแผนไอ้ยักษ์ไง จริงๆมันก็ไม่ใช่ที่แผนหรอกจริงๆ
หลังรี4 ทุ่มครึ่งหรือว่า
ซ้อมหรือเปล่าพี่ให้มันเอามูดตัวเองมาดีกว่ามั้ง
ผมก็อยากซ้อมนะ
อย่างน้อยก็ได้
มาพอมึงจะไปไหนกันไม่ล่ะไอ้เหี้ยซ้อมแค่ชั่วโมงเดียวเองชั่วโมงกว่า
ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วพี่
ได้พี่ได้
เที่ยงคืนไม่ใช่หรอเวลา
หรือว่า
ไอ้ผม
เข้าใจหรือว่ามึงอยากเข้ามารีแลกซ์หรือว่าเข้ามาอะไรของพวกมึงก่อนก็ได้ก็ซ้อมพรุ่งนี้ก็ได้มัน
วันนี้ผมมีซ้อมพี่ ออสตาร์พี่
อ๋อโอเค
นี่ครับพรุ่งนี้เลย
งั้นพรุ่งนี้ดีก็มาซ้อมด้วยแล้วกัน เป็นเวลาแก๊งโอเคไหมน้อง
ไอ้ดีมันแข่งออสตาร์มันจะมา
ตาซ้อมทุกกี่ทุ่มอ่ะ
4 ทุ่มครึ่งครับพี่ ของผม
เข้ามาเล่นงัดร้านก็ได้มาซ้อมเล่นงัดร้านดูก็ได้แต่ว่าเรื่องงัดร้านแล้วมันมีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่า มัน
ผมเป็นสำรอง
เราคุยกันว่าเราเล่นศุกร์
คนมันไม่ขาดผมก็
คือเราเล่นได้กับทุกแก๊งอะไม่แพ้ชนะก็ช่างแม่งมัน ไม่ได้อยู่ในหัวแล้วตอนเนี้ยคือให้พวกมึงเป็นทีมเวิร์กก่อนแล้วกัน เนาะ
มึงรู้จักไหมตัวถ่ายรูปอ่ะ
ดึงศพแค่นั้นแหละ
เนี่ยว่าที่ผมอยากให้รีแลกซ์มาเล่นในเมืองนะแบบเล่นนู่นเล่นเนี่ย
มีเดี๋ยวมีอะไรได้ดักเกียร์ดักอัดบ้านได้
เข้าประเทศ
เล่นก็มา
เดินเล่นในเมืองนั่นแล้วนะเวลา
เรื่องคำพูดเรื่องอะไรตอนเล่นอ่ะมันไม่รู้มันซื้อได้ไม่ได้กูไม่รู้แต่ว่าที่รู้ๆแน่ๆเลยคือ ก็ save
พี่ครับขอถามหน่อยถ้า รีประเทศมาปุ๊บแล้วหมอมันครบผมเข้าไปงัดบ้านเลยได้ไหม
เข้าไปรอได้เลยเข้าไปเจาะนั่งยองๆรอได้เลยอะพี่ มันแอบได้ลอยได้ด้วย
วันนี้ไม่ได้งัด
เขาจะว่างัดกันหลังตีสองอะไม่เลิกบ้าน
ไม่หลังตีสองอะไรเงี้ยมันเป็นลูปมันคือ Diamond Head แล้วคือจะบอกว่าบ้านอ่ะ มันไม่มีใครสามารถคุมได้เว้ยแก๊งหนึ่งมันคุมได้แค่หลังเดียวเข้าใจไหม
กี่นาทีครับพี่40ไหม
แต่คือที่จะสื่อคือถ้าเกิดเราไปช่วยงานบ้านลูปละชั่วโมงหรือ40 นาทีนะนั่นแหละมันถ้าเกิดมันได้กิฟต์ได้อะไรมามันก็สามารถแบบว่ามาขายคนในแก๊งได้ไง get ไหม แล้วก็เงินก็เข้าแก๊งอีกอะไรเงี้ยที่กิจจะสื่อแบบว่ามาขายกิจจูดี้ก็ได้
ของที่เล่นอันนี้เอาเข้าแก๊งนะมันจะช่วยให้แก๊งโตเร็วไม่เอา
แต่หมายถึงว่าอยากให้เป็นงานช่วง peak time หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่ารวมแก๊งไหนๆก็ได้รวมกันวันธรรมดาแล้วอะไรเงี้ย ก่อนไปซ้อมหรืออะไรเงี้ยก็ไปช่วยงานร้านก็ได้งานบ้านเนี่ย สักรูปสองรูปอย่างเงี้ยตอนว่าไง
ไงนะขออีกทีหน่อย
หมายถึงเราจะซ้อมกันทุกวันใช่ไหมล่ะแต่หมายถึงตอนเรารวม1 ทุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็รวมเสร็จปุ๊บเราก็รวมตัวกันไปงัดบ้านก็ได้
งานบ้านได้งานร้านงานร้านงานร้านใหญ่
งานร้านงานร้านใหญ่แล้วก็ลูปบ้านคือสรุปสองลูปอะแล้วก็ไปซ้อมกันหลัง airdrop 3 ทุ่ม ก็คือทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆถ้าเกิดงัดได้โชคดีก็ได้กิฟก็
ก็ดี ใช่ใช่แล้วพอเราเล่นศุกร์เสาร์อาทิตย์ พอเราเล่นศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็เข้าไบโอกันด้วยอย่าลืมเข้าไบโอเข้าช่วงเที่ยงคืนก็ได้นะมันหมดอะไรมันก็แวะเสียสละไปแค่เล่นแค่แป๊บเดียว
นั่นแหละแล้วก็เอาของมาขายพวกกิจจูดี้ก็ได้ราคาว่ากันอีกทีอะไรเงี้ย
ราคาตลาดก็ได้ราคาตลาดเพราะมันไม่ขาย
แล้วเงินมันก็จะเข้าแก๊งอีกทีหนึ่งมันก็แก๊งก็ได้เดินหน้าต่อด้วยเหมือนเราช่วยกันดันเงินแก๊งไปด้วย
ต้องมา
ลองพิจารณาดูตอนว่าไงถ้าเกิดเอา
นี้ก็ดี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 ครับ
แบบนี้ตอนนี้ก็คือหลังเช็คชื่อเสร็จก็รวมตัวกันไปงานร้านงานบ้านแค่นั้น
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งแก๊งเรามันไม่มีใครแบบผิดใจกันถูกไหมมันรักกันคือตอนนี้มันดีเว้ยมันไม่มีแบบว่าแบบเฮ้ยกูไม่ชอบไอ้นี่กูว่าแบบเล่นไปอย่างนั้นอ่ะ อันนี้มันดีคือเรารักกันหมดเว้ย
มันมีด้วยว่าอย่างนั้นไม่รักกัน
แก๊งอะที่เข้ามาเล่นกับเรามันร้อยพ่อพันแม่มันไม่มีใครดีกับเราหรอก แค่นั้นเอง กินได้ด้วยตัวเองอะดีสุดแล้ว
คมว่ะ
งั้นก็ตามนั้นเดี๋ยวไปซ้อมเดี๋ยว เอากิจเป็นตัวปืนแทนโอโซนไปเล่นกลางแล้วกัน โอโซนต้องปรับนิดนึงนะ ถ้ากลับไปเล่นไฟอ่ะมัน
ได้ครับพี่ได้ครับ
ไอโอโซนเล่นปืนดีนะเว้ย ไม่ได้อวยมันนะแต่ผมว่าไอโอโซนเล่นปืนดี
ไอ้ดีมันไปซ้อมมาดิ
คนเดียวไม่น่าเป็นไรครับพี่
แต่จริงๆแล้วอ่ะ
ดีเมนปืนทำไงอ่ะ กิจก็เปลี่ยนไปจากโอโซนอีก
พี่พูดได้ดิอยากพูดอะไรพูดเลยน้อง
พรุ่งนี้ดีกว่าพี่
พี่ก็มองว่าเป็นพรุ่งนี้
ผมเพิ่งสอบมันแดดมากเลย
ผมไม่ได้ขี้เกียจนะพี่แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ย relax กันดีกว่าเพิ่งไอ้นี่มาได้
พรุ่งนี้ก็ได้
2 วันติดเลย
พรุ่งนี้ก็ได้
โอ้
นั่นแหละพรุ่งนี้พวกมึงก็มาปกติมาเล่นกันมาเล่นกันร้านกันกูจะพาลองเล่นดูแล้วก็ เรื่องคำพูดเวลาเล่นกับเขาอ่ะมันบางทีแบบมันคิดว่ามันเล่นมันเล่น story กับเราเขาแบบ มันพร้อมมันอะไรมันก็เล่นอ่ะแต่กูก็ จะบอกยังไงอ่ะ เรื่องคำพูดก็ไม่ต้องพูดนะบางอันก็แบบเก็บไว้ในใจไม่ต้องพูดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเอาแค่แก๊งพอ
ชุดไม่ต้องเปลี่ยนนะ
แต่ถ้ามันหนีไม่ได้จริงๆแบบมันอยากซื้อเรื่องจะจัดก็วันนั้นก็เล่นให้มันแค่นั้นเอง เพราะว่า story มันเกิดได้ตลอด
ผมก็แต่ไอ้ดีมันก็เล่นปืนดี
ตอนเล่นงานร้านหรืออะไร
จริงๆนะไอ้ดีก็เล่นปืนโหดมากเหมือนกัน
นะเพราะว่าจะได้ไม่ตัดปัญหากับโค้ชไป โค้ชเตือนเรามารอบนึงแล้วก็ตอสสภาเตือนตอสเรื่องเอาน้องสาวไปด้วย
โอเค
เขาบอกว่าถ้าเกิดรอบหน้ามีโดนปรับ5 ล้าน
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้า ไม่คนละ5M แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ไม่จ่ายเขาทุกแก๊งนะเล่นทุกแก๊ง มี story เราติดหมดนะถ้ามึงจ่าย 5M อย่างเงี้ยมึงมันเรียกมันไม่เอาหรอก 2M 3M อย่างเงี้ยมันเอา5
เล่นเถอะ
เล่นเถอะไอ้เหี้ย
ก็คือเคสอันนี้ถามก่อนว่าคือกรณีเคสตอนไม่อยู่หรืออะไรถ้าเกิดมีแก๊งมาเรียกเงินคือไม่จ่ายถูกไหม
ไม่จ่ายครับเล่นต้องเล่น
ถ้าเกิดเขาเปิดเราก็สู้ปกติ
ใช่ครับ
ตามนั้น
เพราะว่า เล่นมันได้อะไรกลับมามันได้อะไรกลับมาแน่นอน
เลื้อนมาเปิดมามั่ว
มามั่วไหนมันไม่มีหรอก
สมมติว่ามันเปิด เรื่องที่เราไม่ผิดจริงๆก็ไม่สวนเราปล่อยแทงเลยแล้วค่อยตก
ไปเอาไปให้สภา
เรามี protect น้องเราจะไปซี
ก็มึงก็เหลี่ยมกับมันหน่อยมันก็ให้มันไปเสียค่า protect แล้วก็ถ้ามึงรอมึงพลาดจริงๆมึงก็ค่อยเล่นก็แค่นั้นเอง
เอ้ย SMD กูขอข้าวจานนึงดิ
แต่เกิดเคสเราผิดแล้วเขาจะมาเปิดเราแลนอ่ะแล้วก็เล่นสู้ได้แต่ถ้าเกิดเคสเราแบบไม่ได้ผิดอะไรเลยแล้วเขาจะมาเปิดเราแลนเราก็ให้มันแทงไปแล้วไป protect
แต่ถ้าเราผิดจริงๆอ่ะมันอยากเล่นอ่ะมึงมันคนมันอยากเล่นอ่ะมึงก็ติดให้มันไปเลยเพราะมันได้อะไรกลับมาอยู่แล้วผมจะไม่อยู่แค่วันที่ประมาณ24 24 25แค่นั้นเอง
ผมก็อยู่ช่วงเวลานั้นเหมือนกันแค่วันที่ว่าผมจะหยุดผมขยับมาเป็นวันแบบเวลา
24 25 26ก็เปลี่ยนเป็นชุดธรรมดาก็ได้ ไม่ต้องไปอะไรกับกงแก๊งกับแก๊งผมว่ามันมาล้อมึงก็ขับออกแค่นั้นเอง
เฮ้ย
ประมาณนั้น โอเคเนาะงั้นตามนั้นนะเราจะไม่เสียเงินให้ทุกแก๊งสมมุติว่าคนไหนเรียก 3M งั้นไปพาเลยก็เล่นแค่นั้นเอง แต่มึงต้องพร้อมตลอด อย่าทำอะไรถ้ากูแบบไม่ติดไปต่างจังหวัดไหนไหมพี่ก็มาได้ตลอดเลยเว้ยแบบถึงไม่ stream ก็มาเล่นได้
เนี่ย50 วิ50 วิก็คือตอนนี้ถ้ามาเช็คชื่อไม่ทันก็ถ้าแบบหายก็200,000หรอพี่
200,000ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
200,000แล้วก็ดูด้วยว่าคนไหนขาดบ่อย ยอมจ่าย200,000บ่อยเงินน่ะไม่ได้อยากได้เว้ยอยากได้แค่แบบว่ามึงมาตรงเวลาแค่นั้นเอง
โอเคครับพี่
โอเคพักผ่อนน้องก็
เจอกันหลังรี
ตามนั้น
เจอกันหลังรีไปมารีแลกกันได้ไหม
เจอคนอื่นเลยไม่เจอผม
หลังรีใครอยากงัดบ้านมาเล่นด้วยกันได้นะมีของ
งัดร้าน
เว้ย
โอ้โหกูตกใจหมดเลยพี่
And how careless we could be.